กฎข้อห้ามสำหรับคนแต้จิ๋วเวลาทานข้าวบนโต๊ะอาหาร 食饭的时候，莫到床顶敲碗敲桌。食饭的时候 เวลาที่กินข้าว 莫到床顶敲碗敲桌。敲碗敲桌ก็คือการเคาะถ้วยชามหรือเคาะตะเกียบ ห้ามเคาะเด็ดขาด เพราะว่าเปรียบเสมือนขอทาน 愛人乞食 愛人乞食 乞食คือขอทาน 莫到飯碗頂敲桌 ห้ามปักตะเกียบบนถ้วยข้าวเด็ดขาด เพราะว่าเขาถือว่าเป็นการเซ่นไหว้คนตาย 敲桌 敲桌คือการปักตะเกียบ 無物件的时候，莫打有的。無物件的时候，莫打有的。เวลาเคี้ยวข้าวห้ามพูดเด็ดขาด 無物件ก็คือเคี้ยวอาหาร 莫打有的ห้ามพูดเด็ดขาด ก๊วยเกี๊ยม就得就近過去 ก๊วยเกี๊ยม就得就近過去 เวลาคีบอาหารก็ต้องคีบจากจานที่ใกล้ที่สุดก่อน ก๊วยเกี๊ยม ก๊วยเกี๊ยมคือการคีบอาหาร
ส่วนใครอยากเรียนภาษาจีนแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน สามารถทักข้อความเข้ามาหา老师ได้เลยนะคะ